ในหมู่บ้านที่เงียบสงบ มีวัดร้างแห่งหนึ่ง ซึ่งถูกทอดทิ้งมานานหลายสิบปี เล่าลือกันว่าที่นั่นมีสิ่งลี้ลับที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ ผู้เฒ่าผู้แก่ต่างเล่าว่าครั้งหนึ่งวัดนี้เคยรุ่งเรือง แต่หลังจากเหตุการณ์สยองขวัญในคืนพระจันทร์เต็มดวง วิญญาณหลายดวงที่เคยอาศัยในวัดนี้กลับไม่ยอมจากไป และวัดก็กลายเป็นสถานที่ที่คนหวาดกลัว จนกระทั่งวันหนึ่ง นิดา หญิงสาวผู้ที่มีความสามารถในการสัมผัสวิญญาณ ได้รับคำขอร้องจากเพื่อนสนิทให้ช่วยค้นหาความจริงเกี่ยวกับการหายตัวไปของคนในหมู่บ้าน เธอต้องยอมเสี่ยงชีวิตเพื่อไขปริศนาของวัดร้างที่ทุกคนหวาดกลัว นิดาเดินทางมาถึงหมู่บ้านในช่วงเย็น บรรยากาศรอบตัวชวนให้รู้สึกหดหู่ เธอสังเกตเห็นสายตาของชาวบ้านที่เต็มไปด้วยความกังวล ทุกคนเตือนเธอไม่ให้เข้าใกล้วัดร้าง นิดา อย่าไปที่วัดนั้นเลย ลูกของป้าก็หายตัวไปหลังจากไปลบหลู่ที่นั่น เสียงของป้าคำแม่ค้าขายของชำพูดพร้อมน้ำตาคลอ แต่ความอยากรู้และความตั้งใจช่วยเหลือเพื่อนสนิททำให้นิดาไม่อาจละทิ้งภารกิจนี้ได้ เธอตัดสินใจจะไปสำรวจวัดในคืนพระจันทร์เต็มดวง แม้จะรู้ว่าการกระทำนี้อาจทำให้เธอต้องเผชิญกับบางสิ่งที่ไม่คาดคิด ในคืนที่ดวงจันทร์ส่องแสง นิดานำไฟฉายและสมุดบันทึกเข้าไปในวัดร้าง บรรยากาศหนาวเย็นราวกับมีสายลมแห่งความตายพัดผ่าน ขณะสำรวจ เธอพบจารึกเก่าแก่ในโบสถ์เขียนว่า อย่าล่วงเกินวิญญาณผู้ถูกสังเวย ทันใดนั้นเสียงสวดมนต์โบราณดังขึ้นจากที่ไหนสักแห่ง พร้อมกับเงาดำที่ค่อยๆปรากฏขึ้น ออกไป ที่นี่ไม่ใช่ที่ของเจ้า เสียงแหบต่ำดังขึ้นจากด้านหลัง นิดาหันไปพบกับร่างของหญิงสาวในชุดขาวที่ดวงตาเต็มไปด้วยความแค้น เธอพยายามวิ่งหนี แต่เงาดำเหล่านั้นกลับล้อมรอบเธอ หลังจากเผชิญหน้ากับวิญญาณมากมาย นิดาได้ค้นพบหลักฐานสำคัญ ซึ่งซ่อนอยู่ในโบสถ์ร้าง มันเป็นกล่องไม้เก่าที่เต็มไปด้วยบันทึกเกี่ยวกับพิธีกรรมโบราณ พิธีที่ใช้ชีวิตของมนุษย์เพื่อสังเวยให้เจ้าผีประจำวัดที่เชื่อว่าจะช่วยปกป้องหมู่บ้านจากภัยพิบัติ ในบันทึกยังกล่าวถึงหญิงสาวในชุดขาว ซึ่งเป็นเหยื่อคนสุดท้ายที่ถูกสังเวย เธอถูกฆ่าอย่างโหดเหี้ยมในคืนพระจันทร์เต็มดวง ร่างของเธอถูกฝังไว้ใต้ต้นโพใหญ่ในวัด วิญญาณของเธอยังคงวนเวียนในความทุกข์และเต็มไปด้วยความแค้น นิดารู้ดีว่าหากเธอต้องการยุติความเฮี้ยนนี้ เธอต้องขุดร่างของหญิงสาวขึ้นมาและทำพิธีปลดปล่อย แต่ขณะที่เธอกำลังขุดดินใต้ต้นโพ เสียงกระซิบอันเยือกเย็นก็ดังขึ้นรอบตัว เจ้าคิดว่าเจ้าจะหนีจากที่นี่ได้อย่างนั้นหรือ นิดาหยุดนิ่งด้วยความตกใจ เธอหันไปเห็นดวงตาสีแดงเพลิงจ้องมองเธอจากความมืด เงาร่างของวิญญาณหญิงสาวค่อยๆเดินเข้ามาใกล้ เจ้าไม่ควรยุ่งกับอดีตที่ไม่ใช่ของเจ้า วิญญาณกรีดร้อง เสียงนั้นดังจนต้นโพสั่นสะเทือน นิดารีบพยายามอ่านบทสวดที่เธอจดมา แต่ทันใดนั้นลมเย็นยะเยือกพัดมาปัดกระดาษในมือเธอหายไป เงาดำล้อมรอบตัวเธอจนเธอไม่สามารถขยับได้ รุ่งเช้า ชาวบ้านพบรองเท้าของนิดาตกอยู่หน้าวัด แต่ไม่มีร่องรอยของเธออีกเลย วัดร้างยังคงเงียบงันและน่ากลัวเช่นเดิม หลายเดือนผ่านไป มีข่าวลือว่าคนที่เดินผ่านวัดตอนกลางคืนจะได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบา บางครั้งมีคนเห็นเงาของหญิงสาวในชุดขาวยืนอยู่ใต้ต้นโพ และมีคนสังเกตว่าใบหน้าของหญิงสาวนั้นคล้ายกับนิดาอย่างน่าขนลุก ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเสียงสานฝันด้วยนะคะ